สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านหินกิ้งนะครับ ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่บ้านของน้องชานะครับ ก็มาเปิดราคาควายนะครับวันนี้มีทั้งควายพ่อพันธุ์นะครับเป็นควายคุมฝูงนะ แล้วก็มีควายตัวเมียด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ที่ปกให้นะครับเอา เข้าเรื่องเลยท่านผู้ชมเราดูตัวแรกกันก่อนครับ อันนี้เป็นควายตัวผู้นะเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงเลยนะครับ เคยคุมฝูงมานะครับมันอาจจะดูผอมๆหน่อยเพราะว่าปล่อยคุมฝูงนะถ้าท่านผู้ชมได้ไปก็ไปเลี้ยงไปอะไรก็มันก็จะอ้วนขึ้นนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกของใบหยกนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าใบหลอดอะไรเราไม่ได้มีให้นะ ใบหยกนี่คือตายไปแล้วนะเป็นควายพ่อพันธุ์ที่บิ๊กไอฟาร์มนะสมัยก่อนดังมาก เป็นควายที่หล่อที่สุดเลยแหละสมัยนั้นนะใบหยกนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูเอานะ นี่หน้าตาครับคล้ายไหมเหมือนไหมนะครับเอาลองเดินดูเอาดูด้านข้างหน่อยนี่ ความสูง156เนาะน้องชา วัดแล้วนะครับความสูง156ท่านผู้ชม ดูครับ ค่อนข้างที่จะยาวยืดนะครับ ลำตัวนี่ยาวมาก ยาวอยู่นะ อายุก็2 ปีกว่ายังไม่ถึง3 ปีครับประมาณ2 ปีครึ่งนี่แหละท่านผู้ชม ยังไม่เข้า3 ปีครับ ฟันเพิ่งหลุดนี่ดูนะครับ หางเอาเดินหน่อยครับเดินไปให้ดูหางหน่อย เดินไปด้านนู้นเลย นี่ครับ เป็นควายคุมฝูงนะท่านผู้ชมก็อาจจะดูผอมๆหน่อย เอาไปเติมเต็มเอาถ้าท่านผู้ชมได้ไปนี่นะครับเอา อัตลักษณ์ก็มีครบแหละนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปแต่งเล็บให้สวยๆเอาไปเดินสนามได้เลยนะ ท่านผู้ชม นี่เอาไปเลี้ยงเอาไปขุนดีๆนะเพราะว่าเรา ควายสูง156นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะยังไม่ถึง3 ปีนะครับ อ่ะเดินไปเลยผมซูมได้ เดินไปอีกรอบหนึ่งอ่ะทวนนะครับตัวนี้เป็นควายตัวผู้นะครับ เป็นลูกชายใบหยก อายุประมาณ2 ปีครึ่งนะ ไข่เสมอไข่ดีหางดีอัตลักษณ์ครบนะครับเปิดไว้ 60,000 กับ 3,000นะครับ 63,000ไม่ถึง 65,000ท่านผู้ชม เอาจริงๆเถอะถ้าท่านผู้ชมมารับเอาหน้าข้อให้ได้เลยนะครับ 60,000เนี่ยนะ แต่เราเผื่อไว้เป็นค่าส่งนะคงส่งฟรี100 โลเงี้ยเผื่อเราจะ เอาเลย100 โลเราก็เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันท่านผู้ชม นี่นะครับเป็นลูกชายใบหยก สูง156บวกลบวัดแล้วมาน้องชาวัดแล้ว อายุ2 ปีกว่าเปิดไว้ 60,000 กับ 3,000ครับอันนี้เป็นตัวแรก นะครับเอ้าโชว์รอบสุดท้าย เดินโชว์รอบสุดท้าย นี่ท่านจะเห็น สายใบหยกนะสมัยก่อนนะหล่อมาก ของบิ๊กไอฟาร์ม เสียแล้วนะตายแล้ว ใบหยกพ่อพันธุ์เขาเอา ไม่มีใบไม่มีหลอดให้นะท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมดูเอา เป็นควายคุมฝูงครับควายคุมฝูง เอาโอเคครับตัวแรก ถ้าสนใจก็โทรมาเดี๋ยวไปดูตัวเมียดูชุดต่อไปครับเอาไป เข้าซองเลย เอาครับท่านผู้ชมตัวนี้ นะครับเป็นตัวเมียนะครับตัวเมีย น้องชาน่าจะวัดความสูงไว้แล้วล่ะโดยประมาณ อายุเท่าไหร่นะน้องชา
อายุประมาณ ไม่ถึง2 ปี
ยังไม่ถึง2 ปีนะมันมีใบมีหลอดอยู่นะครับเป็นลูกสาวกล้วยหนองบัว นะครับเป็นลูกสาวกล้วยหนองบัวนะครับผม ยังไม่ถึง2 ปีนะครับ ยังไม่เข้า2 ปีเอาเดินไปเลยเดี๋ยวผมซูมได้อยู่ไปเลยไปนั่นเลยเอานี่ท่านผู้ชม แจ้งนิดนึงนะ เรา มีตำหนิอะไรเราก็จะบอกนะ สวยทุกอย่างเลยนะครับยาวผิวพรรณดีนะครับใบหลอดครบเป็นลูกสาวก้อยหนองบัวยังไม่ถึง2 ปีนะครับ ความสูงก็ประมาณร้อยเท่าไหร่นะน้องชาเนี่ยวัดไว้นะ135นะเพราะว่าเคยวัดกันไว้แล้วนะครับ นี่ เอาดู ท่านผู้ชมนะเอาไปพัฒนานะเอาดูหางหน่อยก็ได้เอาให้ดูเลย เดินไปนิดนึง นี่ท่านผู้ชมมันจะมีข้อ ตำหนิอยู่นิดนึงก็คือหางเขาดอก นะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลหางดอกนะ วิธีแก้ปัญหาก็คือ เอาไปใส่ผสมควายเผือกนะเพราะว่าเขามาดีแล้วเขาเป็นลูกกล้วยหนองบัวอย่างนี้นะเนี่ย เอาไปใส่โก้เมืองเพชร นะครับเอาไปใส่เจ้าขาใหญ่ไข่มุกขาว เอาไปใส่แก้วฟ้าเอาไปใส่หงขาวอะไรต่างๆที่เป็นเผือกนะครับออกมาก็ปลอดภัยครับ นะ ก็เป็นเผือกแหละนะพ่อส่วนใหญ่จะส่งเผือกครับเอา ทวนปี ยังไม่ถึง2 ปีนะครับปีกว่า มีใบมีหลอดครบเป็นลูกสาวกล้วยหนองบัวเปิดไว้ 20,000 กับ 4,000 ราคานี้ต่อรองได้นะครับท่านผู้ชม ส่งฟรี100 โล ครับถ้าไกลกว่านั้นก็ลองคุยกันสอบถามกับน้องชานะครับ ตัวนี้สวยสวยทุกอย่าง ครบเลย เสียอย่างเดียวแค่หางดอกเพราะฉะนั้นรองเดี่ยวแนะนำแล้วว่าเอาไปผสมกับควายเผือก ควายรองเดี่ยวก็มีนะครับตัวหนึ่งหางดอกเหมือนกันสูง153อะครับ เป็นลูกสาวเจ้าสัวเหมือนกันก็เอาผสมแก้วฟ้า นะ เอาโอเคครับเนี่ยท่านผู้ชม มีอยู่2ตัวครับถ้าใครสนใจก็โทรมา ทวนอีกรอบสุดท้ายตัวนี้เป็นควายตัวเมียปีกว่าเปิดไว้ 24,000 เป็นลูกสาวกล้วยหนองบัวครับผม โอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยมีเปิดแค่2ตัวให้กับน้องชายครับน้องชาวันนี้รองเดี่ยวนะครับสวัสดีครับ